สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ฮานอยปกติวันที่สิบกรกฎาคม ผลวันที่เก้านะครับบนออกหกห้าเก้าล่างสี่เจ็ด สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็มีเด่นบนนะครับเลขหกกับเลขเก้า เด่นบนล่างเข้าเลขห้ากับเลขเก้า เข้าเลขห้ากับเลขหกนะครับใช่เลขเก้า สองตัวล่างนะครับเข้ามาเป็นชุดหลอกสี่เจ็ด นี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบน เลขหกนะครับตัวแรก สายวิ่งสายลูดนะครับเลขหกเข้ามาเป็นหลักร้อย เข้าเลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับเลขเก้ามาหลักหน่วยบน เด่นบนล่างเลขห้านะครับเลขห้าเข้าหลักสิบบน แล้วก็เข้าเลขหกหลักร้อย สองตัวล่างนะครับจุดนี้ที่ให้ไว้ สี่เจ็ด เข้าตรงๆนะครับแต่เป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว เด่นล่างไม่เข้านะครับมาแค่ชุดรอง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติของวันที่สิบ กรกฎาคมกันเลยครับ
คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ